ค่ะ นี่ก็มา พบกับดิฉันนะคะเภสัชกรแผนไทยอุตสาหฤกษ์วันค่ะ วันนี้จะมา แบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพด้วยเห็ดหลินจือสกัด 100% นะคะ การที่เราจะ วันนี้จะมาคุยถึงการเลือกซื้อ คัดเลือกเห็ดหลินจือเพื่อที่จะมาดูแลสุขภาพนะคะ การที่เราจะ คัดเลือกเห็ดหลินจือเพื่อที่จะมาดูแลสุขภาพเราเนี่ยนะคะเห็ดหลินจือก็มีกว่า 200 สายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์ที่ ดีที่สุด ที่เขาวิจัยกันมาแล้วนะคะ ก็คือสายพันธุ์ลูซิดัมนะคะ คือสายพันธุ์สีแดงนั่นเองนะคะ สายพันธุ์ลูซิดัมนี้ถ้าเกิดว่า อายุของเขาแตกต่างกัน สารอาหาร สารที่ออกฤทธิ์ทางยาก็จะต่างกันด้วยนะคะ อย่างเช่น อันนี้จะเป็น GL นะคะ ของ DXN ก็จะมีอยู่ 2 ส่วนนะคะ ก็คือ GL ต้นอ่อน แล้วก็ RG ก็คือเป็นต้นเห็ดที่โตเต็มวัยนะคะ เขาคัดมาเฉพาะดอกที่สมบูรณ์นะคะ และอายุการเก็บเกี่ยวก็สำคัญมากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเห็ดหลินจือเนี่ยเขาจะโตไปเรื่อยๆ เมื่อสภาพแวดล้อมเขา แห้งหรือฝนไม่ตกเนี่ยเห็ดหลินจือเขาก็จะหยุดการเจริญเติบโตแค่นั้น แต่พอฝนลงมาเขาก็จะโตไปเรื่อยๆ แต่เขาจะไม่มีฤทธิ์ทางยาแล้วนะคะ การที่ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเห็ดหลินจือมีฤทธิ์ทางยามาก ช่วงที่เขาเป็นต้นอ่อนนี้นะคะ จะเป็นตัว เพิ่มภูมิต้านทานได้ดีมากนะคะ แล้วส่วน ต้นโตเต็มวัยของเขาก็จะปรับระบบเลือดนะคะทำให้เลือดไหลเวียนดีนะคะ ไปเพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกายนะคะ ระบบภูมิต้านทานของร่างกายจะทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ส่วน ผ่านไปที่อายุการเก็บเกี่ยวนะคะ ถ้าเกิดว่า สายพันธุ์ที่ดีแต่ไปเพาะปลูกในสถานที่ซึ่งธรรมชาติไม่สมบูรณ์นะคะ ออกซิเจนที่นั้น ที่เห็ดหลินจือเจริญเติบโตเขาไม่สมบูรณ์ ก็เห็ดหลินจือก็จะมีสารออกฤทธิ์ทางยาก็จะน้อยลงนะคะ สิ่งที่เขาเจริญเติบโต เพราะว่าเห็ดหลินจือเขาจะเก็บสิ่งแวดล้อมเขาไว้ในดอกนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาไปเจริญเติบโตที่สมบูรณ์เหมือนกับฟาร์มของ DXN ที่เขาเพาะเลี้ยงที่รัฐเคดาเนี่ยนะคะ ก็ตรงนั้นสภาพแวดล้อมก็คือสมบูรณ์มากนะคะ แล้วพอมาถึงกรรมวิธีการสกัดนะคะ เห็ดหลินจือเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา นำมาสกัดนำมาต้ม นะคะสารออกฤทธิ์ทางยาก็จะได้ไม่เหมือนกันนะคะ ของ DXN เขาจะสกัด มีกรรมวิธีของเขานะคะ ซึ่งสกัดแล้วได้ 100% ผลิตมาแล้ว20 กว่าปีแล้วนะคะ21 ปีค่ะปีนี้ปี 57 ครบ21 ปีนะคะแล้ว พอสกัดแล้วนะคะ ส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งที่เราจะเลือก เห็ดหลินจือมาดูแลสุขภาพเนี่ยนะคะก็คือผู้ผลิตและตลาดที่จัดจำหน่ายนะคะดูว่าผู้ผลิตเชื่อถือได้หรือไม่นะคะตลาดที่จัดจำหน่ายเขาจำหน่ายอยู่ที่ใดบ้างนะคะถ้าเกิดว่าตลาดที่จัดจำหน่ายเป็นวงกว้างซึ่งได้รับการยอมรับมีมาตรฐานทั่วโลกอยู่ นั่นก็คือเห็ดหลินจือซึ่งเรามั่นใจได้นะคะการยอมรับและใบรับรองมาตรฐานต่างๆนะคะนี่ก็คือเห็ดหลินจือที่ เราสามารถเลือกมาเพื่อที่จะดูแลสุขภาพนะคะ หลักๆก็คือสายพันธุ์นะคะอายุการเก็บเกี่ยวของเห็ดหลินจือนะคะแล้วก็วิธีการเพาะปลูกนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งสภาพแวดล้อมที่หลินจือเติบโตนะคะกรรมวิธีที่เขาสกัดยังไงนะคะผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายเชื่อถือได้หรือไม่ให้ทุกท่าน พิสูจน์กันเองนะคะแล้วก็การยอมรับและใบรับรองมาตรฐานต่างๆอันนี้สำคัญมากนะคะให้ทุกท่าน ลองสังเกตดูข้างๆขวดนะคะว่าเขาเป็นอาหารเสริมหรือเป็นยานะคะ วันเดือนปีที่ผลิตมีหรือไม่นะคะส่วนอะไรต่างๆเหล่านี้ให้ท่านสังเกตดูนะคะ ส่วน อีกส่วนหนึ่งนะคะที่ เราควรจะไม่ควรจะลืมก็คือ การรับประทานนะคะ รับประทานเห็ดหลินจือ อันนี้คือเป็นวิธีการสกัดนะคะสกัดด้วย กรรมวิธีของ DXN นะคะก็คือการทำให้แห้งนะคะจากหลินจือสด5กิโลทำให้แห้งจนเหลือ1กิโลนะคะแล้วก็การแยกเส้นใยจาก4กิโลเหลือเพียง1กิโลนี่ก็คือสามารถ รับประกันได้นะคะเพิ่มคุณภาพในการรักษาโดยการฉายแสงไวอัลตราไวโอเลตนะคะ แล้วก็ได้มาเป็นเห็ดหลินจือสกัด 100% ของ DXN แบบนี้ค่ะเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ดูแลสุขภาพนะคะ